นี่ราคาเริ่มต้นเลยนะครับ 619,000 บาท เหลือ 599 ราคาเล้าใจ เดี๋ยวท้ายคลิปมีจัดโปรให้อีก
Audio Jungle.
สวัสดีครับ พบกับผมสมบัติวันนี้อยู่ที่ KR Smart Car สาขาราชบุรี ใกล้สิ้นเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ เหลืออีก1เดือนก็ธันวาคมแล้วก็จะไปพ.ศ. 65 อันนี้ก็คือรถ 1 ปีที่แล้ว เป็น Blue Power ตัวเปลี่ยนโฉม Gen 1 หรือว่าตัว หน้ากระจังที่เป็นเขี้ยวยาว ตัวนี้ 2021 นะครับ ในโฉมเปิดตัวมาในปี 2019 หรือว่า ก็เป็นที่รู้จักกันหรือว่าเรียกกันในชื่อของ All New 2020 ก็คือเปิดตัว 29 ขายเต็มตัว 20 ของเรานี่จด 22 เลยนะครับ แต่คศ 21 หน้าเรามาดูราคากันก่อน นี่ราคาเริ่มต้นเลยนะครับ 619,000 บาท เหลือ 599 ราคาเล้าใจ เดี๋ยวท้ายคลิปมีจัดโปรให้อีก619 2021.22 Highlander LDA หรือว่าตัวยกสูงเริ่มต้น ออปชั่นก็ให้มาเยอะจนรุ่นท็อป ขายได้น้อยกันเลยทีเดียว LDA นี่ เหล็กค้ำฝากระโปรงจากสวิงด้านซ้ายย้ายมาด้านขวาในโฉม All New แผ่นเพจ เหมือนรถใหม่ เจ้าของเดิมยังเคยเดินมาดูบ้างหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าใหม่มาก แท้ของ isuzu ต้อง หมุดดำนะครับรีเวส2ตัวและมีสีชมพูแต้มพลาสติกที่รองไม่ถูกดึงออก รอย พลาสติกเดี๋ยวผมดึงให้ดูเลยนะครับอันนี้คือกดไป คือเป็นรอยของตัวเลขเห็นเลยว่าเป็นเพจหรือว่าตัวยิงของตัวที่มากับรถเลยหัวน็อตไม่มีรอยขันถอดฝากระโปรงกาว เครื่องยนต์ Blue Power Gen 2 ซึ่ง Blue Power เปิดตัวมาในปี 2015 อยู่ใน All New 1.96 เกียร์รุ่นแรกแล้วก็มาเป็น 2019 โฉมนี้ไปเป็น Gen 2 ฝาจะเป็นสีน้ำเงิน ดำ ตัวนี้ Highlander LDA ตัวเริ่มต้น Isuzu ให้อะไรมาบ้าง ABS Airbag กุญแจ รีโมท คือรีโมทนี่ก็คือ LDA Z ไปยัน Mu X ตัวเริ่มต้นก็ใช้รีโมทสเปคเดียวกัน ไฟตาเป็น LED ที่ ได้ชื่อว่าสวยที่สุดในรถกระบะ นะครับมาหรือว่าเป็นลักษณะคล้ายๆขอบตาล่างไฟหน้าเป็น โปรเจคเตอร์มี ไฟเลี้ยวแยกออกมาจากดวงตาไฟ อิสระอยู่ที่กันชนนะครับ ไฟสปอตไลท์เป็นหลอดสปอตไลท์ธรรมดาไม่ใช่หลอด LED หลอด LED จะให้มาในตัว Z หรือว่าตัวที่ท็อปขึ้นไป ออปชั่น LDA กับ Z ต่างกันนิดหน่อย LDA จะเป็นตัวที่ขายดีที่สุด หรือว่าถ้ามีในสต็อกก็รับรถเลย ตัวลายผลิตจะเยอะที่สุด ลูกค้าจะรับรถได้ไวที่สุดใน LDA แล้วก็ราคาไม่สูงออปชั่น ขับวิ่งผ่านไม่เปิดสปอตไลท์นี่ Z กับ LDA ดูเหมือนกัน ล้อแม็กก็เหมือนกัน ต้องเป็น ZP ถึงจะแยกล้อแม็กที่เป็นขอบ 18 ไฟเลี้ยวอยู่ปลายกระจก มือเปิดชุบโครเมียม LDA ภายในจะเป็นเบาะผ้า ถ้าเป็น Z จะให้เบาะหนัง จอเดียวกัน ระบบแอร์ manual เหมือนกัน แต่ถ้าตัว Z จะได้ฟังก์ชันพวงมาลัยสองข้างนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวา พวงมาลัยจะเป็นหุ้มหนัง หัวเกียร์หุ้มหนัง คืออัพขึ้นไปอีก1เลเวลหรือว่า 1 เกรด แต่โดยรวมแล้ว ออปชั่นใกล้เคียงกันมาก แผงข้างประตูก็จะเป็นมีสีนะครับที่เป็นสีบรอนซ์คาด ต่างจากรุ่น S ขึ้นมานะครับ LDA กับ Z ก็จะให้นี่มีครอบที่สวยงามพวงมาลัยเป็นยางไวนิลนะครับ ฟังก์ชัน ด้านซ้าย ข้างเดียว ปรับโหมด วิทยุได้ โทรศัพท์ได้ ไมล์ 1,780 กิโลเมตรท่านเองนะครับ ถือว่าไมล์น้อยมาก ๆ เลย หน้าจอเรือนไมล์ก็ เป็นตัวเดียวกับตัว S นะครับ ตัว Z ก็จะอัพขึ้นไป อีกระดับหนึ่ง แต่ว่าออปชันนี่แตกต่างกันไม่เยอะ มากสักเท่าไหร่ ก็เลยเป็นที่นิยมในตัว LDA Highlander ภายใน แคป น่าจะกว้างที่สุดนะครับ ในรถกระบะแคปในปัจจุบัน ถือว่านั่งค่อนข้างไปทางที่สบายเลยนะครับ ระยะ ความกว้างนี่ถือว่ากว้างกว่าแบรนด์อื่น ๆ นะครับ หลาย ๆ แบรนด์เลย นะครับมาวงพวงมาลัยน่ารักน่ารัก เป็นยางไวนิลไมล์ 10,780 กิโลเมตร กุญแจรีโมท ตัวนี้เป็นสี เทา หรือว่าเรียกกันว่าบรอนเงิน ล้อขอบ 17 ยาง 2021 ตรงปีรถเลยนะครับ ก็ยังใช้งานได้อีก 2 ปีสบายๆ ไฟท้าย เจน 1 ก็จะเป็นดำสลับบอลนะครับ ถ้าเป็นเจน 2 ก็คือตัวดำ ตรงนี้จะรมดำนะครับรมดำ มองด้านท้ายไม่รู้นะครับ เปิดแล้วเป็นเลข 8 เหมือนกัน แต่ว่าด้านข้าง ถ้าเจน 2 ตรงนี้จะเป็นรมดำกันชนมีให้มากับตัวรถ มีกล้องด้านหลัง จอเล็ก 7 นิ้ว มือเปิดชุบโครเมียม รอบคัน สัญลักษณ์ Isuzu D-Max DDI Blue Power 1.9 1,900 cc หรือว่า นะครับ 1,900 cc 150 แรงม้า ภายในกว้างขวาง OR เหมือนได้รถใหม่ไปใช้นะครับขับมาหมื่นกว่ากิโลเสียงปิดประตู นะครับสี รอยการประกอบจากโรงงานนะครับอยู่เดิมครบหมดเลยนะครับโครงหลังคากระบะ แชสซีไม่มีรอยผุนะครับรอยพ่นรอยดัด เกิดอุบัติเหตุ ชนหนักชนแรงคว่ำจมน้ำนี่ไม่มีแน่นอน กับ All New Highlander 2021 จด 2022 ด้วยนะครับ จดวันที่ 7 มกราคม 2022 หรือว่าอายุรถในการจดก็คือไม่ถึง 1 ปีนะครับแต่ว่านับจากวันผลิต 2021 ก็ผ่าน 1 ปีมาแล้ว ราคานะครับที่ผม แจ้งไปด้านต้นนะครับ 619,000 บาทลดแล้ว 20,000 นะครับถูกขีดออกไป ก็จำหน่ายหน้าร้านอยู่ 599,000 บาทนะครับ เท่านี้ยังไม่พอ วันนี้เรามารีวิวเรานำเสนอส่วนลดให้อีกนะครับ 30,000 บาทเต็มๆเลยนะครับก็เหลืออยู่ที่ 569,000 บาทเท่านั้นเองถูกมากๆเลยนะครับ 569,000 บาทในรถที่จดทะเบียนไม่ถึงปี ราคาเทียบเท่ากับแคปตอนเดียว ป้ายแดงนะครับแต่ว่าได้ แคปไฮแลนเดอร์รถ1ปี10,000 กิโล นะครับราคาลดไปพอสมควรเลยนะครับซื้อใหม่นี่ 700,000 กว่าบาทนะครับลดลงมาร่วมๆเกือบ 200,000 บาทเลยนะครับดูเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวให้น้องพาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับดูความใหม่ของไมล์หมื่นกิโลต้องเนียบและก็ เป๊ะอย่างนี้เลยนะครับรอยสีรอย แต้มจาก QC จากป้ายแดง รถคันนี้ประกันเดิม ชั้นหนึ่งยังไม่ครบปีนะครับยังไม่หมดก็เดี๋ยวปล่อยผ่าน ซื้อกับเราแจ้งให้ใหม่1ปีแรก นะ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยว่าหมื่นกิโลเสียงจะนิ่มเงียบเพราะขนาดไหน นะครับรถไม่ถึง1ปี นี่เครื่องยนต์นิ่มเงียบนะครับเกียร์แมนนวล6 สปีด 10,000 กิโลเท่านั้นเอง 2021 จด 2022 599,000 บาทนะครับจากราคาที่ลดลงมา1รอบและลดอีก1รอบเหลือ 569,000 บาทออกรถ0 บาทดอกเบี้ย 0% 1 ปีขับฟรี90 วันแถมประกันภัยชั้น 1 1 ปีจากผ่อน 11,000 กว่าบาทลดลงมาเหลือ 10,000 หลักร้อย ผ่อนนาน84 เดือน ก็ฝากไว้กับ All New สวยๆ สภาพเลี่ยมๆ ใครที่มองหามือสองสภาพใกล้ใหม่ราคาลดลง 100,000 กว่าบาทนะครับ ออปชั่น อุปกรณ์มีอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นบันได กันชนท้าย ยะ เดิมยันยางนะครับ ยางที่มากับตัวรถนี่คือเดิมเลย ไฟหน้าเป็น LED โปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น Highlander แท้ด้วยนะครับ ตัวโปร่งใหญ่ยกสูงครับ2ยกสูงของ Isuzu โฉมใหม่ล่าสุด แต่ไม่ใช่หน้ากระจังใหม่ล่าสุด ยังน่าใช้เพราะไมล์น้อยหมื่นกิโลเท่านั้นเอง 1.9 Highlander LDA ราคาลดสุทธิลงมาแล้วเหลือที่ 569,000 บาท กรณีเงินผ่อนนะครับ ก็แถมประกันภัยชั้น 1 1 ปี รับประกันเครื่องเกียร์ 3 ปี 0% 1 ปีนะครับ แล้วก็ขับฟรี 90 วัน มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน รถยกรถสไลด์ให้นานสุดนะครับ ยาวกันไปเลย 3 ปีกับ Isuzu Highlander LDA ฝากไว้ด้วยกับ 2021 จด 2022 รถไม่ถึง 1 ปีครับสวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.